นี่คือปัญหาที่ร้านค้าต้องเจอในแต่ละวัน ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องควันจากการทำอาหารนี่แหละค่ะ และอากาศที่ถ่ายเทไม่สะดวกอันตรายจากภัยใกล้ตัวแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าทีมงาน HorsePower ต้องรีบเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาแล้วค่ะ ไม่รอช้าฮีโร่มาขาวเข้ามาช่วยแล้วค่ะ กับพัดลมหลังคาไฟฟ้าที่ช่วยจัดปัญหาแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดไม่มีสะดุด
แล้วพอทีมช่างได้ทำการติดตั้งและ test ระบบให้ดูเบื้องต้นเป็นไงบ้างครับ
ดีมากค่ะแบบว่าดูดควันไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบแค่แป๊บเดียวใช่
ครับ ครับ อากาศก็ถ่ายเทมากขึ้น
ใช่อากาศถ่ายเทได้ดีมากขึ้นค่ะ
ครับ แล้วเสียงพัดลมเป็นไงบ้างครับ
ไม่มีเลยค่ะแทบไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยดีกว่า
เงียบเลย ถือว่า ครับแล้ววันนี้ทีมช่างทำงานเป็นไงบ้างครับ
ดีมากค่ะรวดเร็วมากแล้วก็แบบเก็บงานเนียบมากเลย
ครับ ครับผมแล้วติดต่อทีมช่างดูทีมช่างมาจากช่องทางไหนครับ
ทาง Facebook ค่ะ
ติดตั้งเร็วทันใจในพริบตาจากทีมช่างประสบการณ์มากกว่า 5,000 เคสหลังคาไฟฟ้า
พัดลม
HorsePower ประหยัดไฟตกชั่วโมงละไม่ถึง 1 บาท ดีไซน์ทันสมัยเข้าได้เป๊ะกับทุกโครงสร้างตามที่ลูกค้าต้องการเรื่องควันเรื่องกลิ่นอย่าชะล่าใจรีบแก้ปัญหาไวใช้ทีมงาน
จะ เรียก
HorsePower ได้เลยนะคะ